สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่1พฤศจิกายน2566ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม จะโทรหาพี่ต่ายครับเลขวิ่งสายโจรครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์ครับ มื้อคืนครับผมเนาะก่อนอื่นครับเล่าความฝันสู่ FC ทางช่องฟังครับผมเนาะมื้อคืนครับ ผมฝันว่า เลขออก402ครับ เลขออก402ครับในความฝันครับผมเนาะแล้วก็ว่าเอ้าถ้า02น่ะของแม่สารคามถูกแล้วครับผม มื้อเช้าครับ จัดหนักแล้วครับ3ตัวครับผมเนาะ3ตัวทั้ง2ตัวครับผม มื้อเช้าซื้อไปก็มีอยู่02หนักๆครับผมเนาะ02 42แล้วก็04ครับผมแต่ว่าหนักสุดๆก็คือ02ครับ แล้วก็งวดนี้ครับผมเนาะแฟนคลับทางช่องถามมาเยอะมาก ผมซื้อตัวได้แน่งวดนี้ ผมซื้อแค่5995แล้วก็เมื่อเช้านี้ครับผมเนาะ402ครับผมกลับไปกลับมาเอาครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผมโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับ เลขวิ่งสายโจรครับผมเนาะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์ครับเย็นนี้รับทรัพย์แท้ครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะโทรหาพี่ต่ายดีกว่า จะรับสายไหม จะรับสายไหม รับสายหรือเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
อ้าวเบอร์น้องพหัสเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เกือบจะไม่รับทำไม่ได้กำลังจะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจะคลิปกับน้องพหัสอย่างนี้
<laughs> อ๋อครับผมเพราะว่าผมมีหลายเบอร์พี่ต่ายผมมี4-5เครื่องโทรศัพท์
โอ้ เคเดี๋ยวจะได้เมมไว้ค่ะ
ครับผม
เป็นไงคะหนาวไหมที่บ้าน
เริ่มหนาวครับตอนเช้าหมอกเยอะมากครับผมตอนเช้าหมอกเยอะมาก
ของพี่ต่ายยังไม่หนาวเท่าไหร่เลยเนี่ย <laughs> อยากหนาวมันไม่หนาวสักที
พี่ต่ายเมื่อคืนฝันว่าเลขออก402เมื่อคืนน่ะ
เหรอ
ใช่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 
โอ้ศูนย์จะมาไหมเนี่ยมีลุ้นมีลุ้น
ไม่รู้นะเมื่อเช้าซื้อไปแล้ว3ตัวตรงด้วย402กลับไปกลับมาด้วย
ผู้ชายฝันเขาให้บวกหนึ่งค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไม่เพิ่มแต้มนะผมเอาแค่02เพราะว่ามันอั้นแต่ตอนบ้านผมอั้นมันมี02
อืม
03 04 05 06 07 08 09พี่ต่ายอั้นหมดเลย
อั้นหมดเลยอะไรที่มีศูนย์อั้นหมดเลยค่ะ
แต่ว่าบ้านผมไม่มีอั้นนะ00 01 02ไม่อั้นนะครับอั้นแค่
เหรอ
03ถึง09ครับผม
อ๋อแต่พี่ต่ายว่าถ้าน้องพหัสฝันอย่างเงี้ยก็เป็น412ดีกว่านะ
ไม่รู้นะครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าผู้ชายฝันเขาให้บวกหนึ่งผู้หญิงฝันเขาให้ลบหนึ่งอ่ะ
พี่ต่ายวันนี้น่ะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นน่ะเย็นรับตับครับผมเย็นนี้
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้วุ่นวายแต่เช้าเลย
ครับผม
เมื่อคืน FC ก็โทรมาหาพี่ต่ายถึงเที่ยงคืนเนี่ย โอ้โหพี่ต่ายเลขวิ่งสายโจรอะไรพี่ต่ายว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้รอดูในช่องน้องพหัสค่ะอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็แต่เช้าเลยตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยแล้ววันนี้พี่ต่ายก็ขายข้าวดีแต่เช้าเลยสงสัยวันนี้หวยจะแตกสามตัว
ครับผมพี่ต่ายครับ
หุงข้าวหม้อนึงเมื่อเช้าหมดแต่เช้าเลยหม้อนึงเนี่ยกำลังหุงใหม่ละ
โอ้โหขายดีมากพี่ต่ายเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยตอนนี้ลูกค้าก็นั่งรอฟังหวยเต็ม
<laughs>
แต่บอกว่าใครซื้อครบ1,000ใครกินครบ1,000แถมสามตัวตรง ขำๆจ้ะวันนี้ก็จะเป็นเลขวิ่งสายโจรเนาะ
ครับผม ครับผมพี่ต่ายครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะมาไม่นอจะมาไม่นอจ้ะ นี่น้องมหัดหวยนะมันออกเบิ้ลออกหามมาสองงวดติดกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เบิ้ลบ่อยช่วงนี้นะแล้วก็หามบ่อยด้วยปีนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแล้วนี่มันเป็นปลายปีด้วยนะหวยมันก็จะออกแปลกๆนะพี่ต่ายว่า
ใช่ครับผมปลายปีเล่นยากครับผมหวยนะ
ใช่ปลายปีเล่นยากค่ะหวยมัน ไม่ว่าสูตรไหนสูตรไหนบางทีถึงปลายปีมันก็จะหลุดนะ
ครับผม
ถ้าพี่ต่ายสังเกตดูอ่ะ
ครับ
ปลายปีหวยมันจะแบบตามสูตรตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดเยอะเท่าที่ไปย้อนดูสูตรอ่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
หรือย้อนดูปีที่ผ่านมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบิ้ลหามเรียงมาสองงวดละงวดนี้น่าจะเรียงนะพี่ต่ายว่างวดนี้น่าจะเรียงป้าหวยอ่ะ
ใช่ใช่ เลขพี่น้องใช่ไหมพี่ต่ายเลขพี่น้องใช่ไหม
ใช่เลขพี่น้องเรียงกันป่ะเพราะว่ามันเบิ้ลหามมาสองงวดแล้วนะ
เลขพี่น้อง ครับผมไม่แน่พี่ต่ายครับ
แปลกๆอ่ะ ถ้าออกเรียงก็โอเคพี่ต่ายจะให้เลขเรียงตัวหนึ่งงวดเนี้ย พี่ต่ายชอบ
ครับผมพี่ต่าย
นะคะ
โอเคครับ
ต่อไปนะคะเป็นเลขวิ่งสายโจรนะคะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชFC ลูกค้านั่งกินข้าวอยู่หัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> อย่าหัวเราะสิ เขาอัดคลิปอยู่ห้ามพูด <laughs> ยิ้มหน้าห้ามพูด
<laughs>
ห้ามมีเสียงสอดแทรกค่ะห้ามหัวเราะหัวเราะปิดปากไว้ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชนะคะเลขวิ่งสายโจรนะคะอุ้ยโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้หมุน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  ฟันสี่บนค่ะน้องมาก
สี่บนครับพี่ต่ายครับ
ใช่แล้วค่ะ สี่บนนะคะ
ครับผม
ก็จะมี เม็ดเดียวไปเลยพี่ต่ายให้นะเลขเรียงอ่ะ564 456 654อะไรประมาณเนี้ย
564นะพี่ต่ายเนาะกลับไปกลับมานะพี่ต่ายเนาะ
ใช่แต่ชอบตรงๆเลยก็คือ564อ่ะ
ครับผม
แต่เล่นกับ6ประตูก็ได้นะอันนี้เม็ดเดียวที่ชอบนะ
โอ้โห ครับผมพี่ต่าย
พี่ต่ายเห็นมันออกเบิ้ลออกหามมา2งวดติดแล้วพี่ต่ายว่างวดนี้มันน่าจะออกเรียงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ครับ
จ้ะ ฟันเม็ดเดียวแค่นี้แหละ
ครับผม
แต่ถามว่า412ก็ชอบนะ42 41เนี่ยชอบน้องมาก
ครับแต่ผมก็ซื้อแล้วเมื่อเช้า42อันนี้พี่ต่ายนะจ่าย70%เมื่อเช้าเนี้ยซื้อไป
เหรอ
ใช่42ก็อัน
41 42พี่ต่ายก็ชอบนะเพราะว่าอีกสูตรหนึ่งจริงๆของพี่ต่ายที่พี่ต่ายส่งให้น้องพหัสดูป่ะที่ว่า
ครับ
มันจะเข้า2ตัวมา1ตัวที่มันเข้าเกือบทุกงวดเลยอ่ะ
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งมันได้0กับ3อีกสูตรหนึ่งมันได้1กับ2ใช่ไหม
ครับ
แต่พี่ต่ายว่า1กับ2เนี่ยยังไงก็ต้องกอดไว้ไงงวดเนี้ยกอดไว้อะ
ครับ
ถ้า412ก็สวยนะเลขที่น้องพหัสฝันถ้าบวกผู้ชายให้บวก1ก็412อ่ะ
อ๋อครับผมพี่ต่าย
เนาะ เออนั่นแหละเพิ่มเข้าไปได้ไหมเอาเลข 412
พี่ต่าย ไม่มีล่างพี่ต่ายมีล่างไหมมีล่างไหม
มีร่างมีค่ะ
412ลงไปแล้วพี่ต่ายที่ว่าชุดอะไรชุดเลขล็อกวงในหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
โอ้จำไม่ได้ละ
ใช่ใช่ใช่เลขล็อกวงใน412
เออนั่นแหละตัดเล่นด้วยนะเนาะ
ใช่ใช่ ครับผมครับ
ตัดเล่นบนล่างค่ะนั่นแหละ ต่อไปนะคะวิ่งเม็ดเดียวเสียวล่างโชโชโชนะคะ เตรียมกระดาษปากกาจดกันหรือยังคะ FC
ฮ่าฮ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมเลขวิ่งสายโจร
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชโชโชฟัน8ค่ะ
ล่างแปด
ค่ะ
แต่ผมว่างวดนี้นะมันดับแปดล่างนะของผมนะ
เออลองดูว่าจะมาไหมลองดูว่าจะมาไหมเออ
ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะว่า4บวก4เป็น8ไงมันดับอยู่นะพี่ต่ายสังเกตดูนะ
เหรอสถิตินะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ปี66ไม่พลาดเลยนะ
ก็ไม่รู้ก็สูตรมันออกมาแบบเนี้ย
ครับผมโอเคครับ
ก็คือบอกแล้วไงปลายปีสูตรมันอาจจะนี่ก็ได้นะ
ส ครับผมสูตรใครสูตรมันพี่ต่ายเนาะ
เออก็ลอง ลุ้นกันเนาะพี่ต่ายก็ได้แบบนี้แหละเนาะ
ครับผม
ก็คือฟัน8นะคะก็จะมีนะคะ82 85 86ค่ะ
8 2 8 5 8 6ครับผม
ถามว่าพี่ต่ายชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ
ครับผม
86ค่ะ68 86 68นี่แหละ
86นะพี่ต่ายเนาะ
ชอบมากฟันเลยขีดเส้นใต้เลย ให้ดาวโชว์โชว์โชว์ไปเลยค่ะ
ครับผม
เป็นไงเมื่อคืนดาวโจรพี่ต่ายแตกปังๆเลยทั้งตัววิ่งตัวเจาะเลยน้องมหัสที่พี่ต่ายส่งให้น้องมหัสอ่ะ
เห็นอยู่ครับแต่ผมไม่ค่อยไม่ได้ซื้อนะดาวโจนนะผมซื้อแค่ฮานอยก็พอแล้วกับลาวแค่นั้นแหละ
เหรอโหพี่ต่ายว่าเล่นเล่นง่ายกว่าฮานอยอีกนะน้องมหัสพวกดาวโจรนี่
ผมว่าฮานอยเล่นง่ายกว่านะฮานอยมันออกตัวเดิมๆนะผมว่ามันง่ายกว่า
เหรอฮานอยมันต้องถามฮานอยเนี่ย
ใช่ มันก็ออกตัวเดิมพี่ต่ายไม่ออกตัวอื่นคือตัวอื่นนะฮานอยนะส่วนมากออกตัวเดิม
แต่มันก็ออกซ้ำๆซากๆตัวเดิมเนาะ
ๆใช่ใช่ชอบออกตัวเดิม
แต่ดาวโจรพี่ต่ายเมื่อคืนฟัน7เห็นไหมออก78เลย
ครับผมใช่ครับ
ส่งให้น้องพหัสพี่คิดน้องพหัสเล่นหรือเปล่าน่าเสียดาย
ไม่เล่นครับผมไม่เล่นดึกด้วยไงขี้เกียจรอฟังผล
ส่งให้เจ๊แดงด้วยเจ๊แดงหลับไปแล้วมั้ง
ครับผม ใช่ใช่
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
พ่อดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้นแล้วลุกนั่งได้แล้วครับผม
โอ้ดีขึ้นแล้วจ้ะจ้ะก็
ครับผม
ดูแลคุณพ่อดีๆเนาะ
ครับ
จ้ะโอเควันนี้ไม่พูดมากดีกว่า ก็ ตอนนี้ก็มีลูกค้านั่งรอทานข้าวเต็มเลยค่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะใครอยากเข้ากลุ่มเล่นหวยหุ้นนะคะดาวโจนมาเลสิงคโปร์ฮานอยอะไรก็ทักพี่ต่ายมานะอันนี้เป็นรวยรายวันนะคะเล่นตัวละ5 บาท10 บาท20 บาทแล้วแต่ทุนได้ค่าข้าวค่ากับข้าวนะคะ
ครับผม
ต้องซื้อสินค้า1 ชิ้นขึ้นไปได้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ
ครับพี่ต่าย
จ้ะเบอร์โทร add ไลน์มานะคะ 0942361464 ค่ะ
ครับผมพี่ต่ายคนบ่นมากเลยว่าเวลาโทรไปไม่รับสายแล้วก็ทักไลน์ไปก็ไม่ได้นะไลน์เต็มหรือเปล่า
เดี๋ยวไล่โทรกลับแต่ add ไลน์มาก็ดีนะเพราะเดี๋ยวว่างก็จะไปไล่ add ไลน์ตอบอะเนาะ
พี่ต่ายไลน์เต็มหรือเปล่าเพราะว่าคนมีคนมาทักมาเยอะมากเพราะว่าไลน์ไม่เข้าเลย
ไลน์เต็ม
เต็มหรือเปล่า
ไลน์เต็มค่ะ
นั่นแหละเห็นไหมน่ะ
ทำยังไงน้องว่าเต็มไหม
ไม่เต็มครับผมมีหลายเครื่องพี่ต่าย
อ๋อน้องหัดมีหลายเครื่องโหงั้นพี่ต่ายก็ต้องไปซื้ออีกเครื่องสิเนี่ย
<laughs> ครับผมใช่ครับ
ตายละเดี๋ยวต้องขายของให้ได้เยอะๆก่อน
ครับผม
น้องว่าพี่ต่ายมีว่าพี่ต่ายว่างวดเนี้ยพี่ต่ายฝากอีกชุดหนึ่งได้ไหมแบบว่า คือมันเป็นหวยปลายปีมันจะออกแปลกๆนะ
ครับผมได้พี่ต่าย
อันนี้หลวงตาให้มาค่ะหลวงตาให้มาหลวงตาบอกก็คุยกับหลวงตาเมื่อคืนเนี่ยหลวงตาว่าหวยมันน่าจะออกแปลกๆนะปลายปีอ่ะ
ครับ
หลวงตาก็เลยบอกว่าฝาก333ตอง3มาหวยอาจจะออกตอง3หลวงตาบอกเนี้ย
333นะพี่ต่าย
ใช่ฟัน3หลวงตาฟัน3ใช่ไหม333แล้วก็33กับ83ค่ะ
โอเคครับพี่ต่ายครับ
อันนี้หลวงตาท่านเป็นคนบอกนะคะก็คือฟัน3แล้วก็มีตอง3
แล้วก็มี 33แล้วก็ 83พี่ต่ายเนาะเลขลงตาครับผม
แล้วก็ 33 83 นั่นแหละนี่แหละหลวงตาท่านให้มาท่านเกือบลืมแล้วไม่ละท่านบอกว่าหลวงตาว่าปลายปีหวยมันจะออกแปลกๆนะเพราะมันเบิ้ลมันหามาแล้วหลวงตาท่านก็เลยว่างั้นหลวงตาฟัน3แล้วกัน33 83แล้วก็333ตอง3ไปเลยค่ะ
ได้ครับพี่ต่ายเดี๋ยวลงให้ครับผมครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วพูดมากแล้วเนาะก็ขอให้
ครับผม
FC ที่ติดตามช่องน้องพหัสนะคะกับพี่ต่ายสาวลับแลนะคะ
ครับ
หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ครับผมพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมเนาะ หลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่าย อ.ลับแลครับผม มาแล้วครับ เลขวิ่งสายโจรที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ งวดนี้บนเม็ดเดียวครับ บนวิ่ง 4 ครับ 5 6 4 เม็ดเดียวครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องตัดเล่น 2 ตัวด้วยครับ ล่างวิ่ง 8 ครับ 82 85 86 ครับ 82 85 86 ครับ เน้นที่ 86 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็เลขหลวงตาครับ เลขหลวงตา มาฝากต้อน FC ทางช่องครับ วิ่ง 3 บนล่างครับ วิ่ง 3 บนล่างครับ 333 ครับ แล้วก็ 33 38 83 ครับ เลขหลวงตาครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอเลยครับ นี่ครับ สะท้อนแสงไหม สะท้อนแสงไหม เอานี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ เลขหลวงตากับเลขวิ่งสายโจรครับ เอารอบนิ่งครับผมเนาะ เพราะว่าสะท้อนแสงครับ อันนี้เลขวิ่งสายโจรครับ แคปหน้าจอครับ แล้วก็เลขหลวงตาครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแล แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ